สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวครับรอบที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างลินคอล์นซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับหรือตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนตามเวลาประเทศไทยที่สนามซินซิลแบงค์สเตเดียมบ้านของลินคอล์นซิตี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับลินคอล์นซิตี้กันก่อนนะครับในรอบสองของคาราบาวครับที่ผ่านมานะครับลินคอล์นเข้ารอบด้วยการบุกไปชนะเบอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นทีมในลีกวันเช่นเดียวกัน ในฤดูกาลนี้นะครับลินคอล์นมีสถิติการครองบอลต่ำที่สุดในลีก สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีค่าเฉลี่ยการยิงตรงกรอบเพียง สามจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของลีกวันนะครับอีกทั้งยังมีจำนวนการสัมผัสบอลในเขตโทษเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับสองที่น้อยที่สุดจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมในลีกวันด้วยนะครับอย่างไรก็ตามจุดแข็งของลินคอล์นนะครับอยู่ที่เกมรับเก็บคลีนชีทได้ สี่จากเจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเรียกได้ว่า park the bus เลยทีเดียวนะครับเสียเพียงประตูเดียวในสองนัดนะครับจากช่วงเวลาดังกล่าวนะครับแม้สไตล์การเล่นนะครับจะถูกวิจารณ์ว่าเน้นรับมากเกินไปแต่ผลงานคือคำตอบนะครับเพราะเก้าเกมหลังสุดพาทีมชนะหกเสมอสามกับกุนซือที่ชื่อว่าไมเคิลสคูบาร่านะครับยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับฟอร์มดีชนะเพิ่มอีกหนึ่งนัดโดยเบนเฮาส์กลายเป็นฮีโร่ของลินคอล์นซิตี้นะครับหลังทำสองประตูช่วยทีมยิงสองลูกรวดในช่วงท้ายเกมพลิกเอาชนะลูตันทาวน์ไปสามประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับ ในส่วนของนะครับความเคลื่อนไหวอื่นๆนะของลินคอล์นซิตี้นะครับก็ ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็หลังจากที่เจอกับเชลซีเนี่ยนะครับจะไปเยือนปีเตอร์เบโรนะครับทีมในลีกวันเช่นกันนะครับต้องมาดูว่า Park the Bus จะใช้ได้กับเชลซีไหมนะครับเพราะว่าโอ้เป็นทีมจากคนละลีกกันเลยนะครับเชลซีดีกว่าชัดเจนแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะรับมือเชลซีอย่างไรนะครับไปดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือนเชลซีนะครับเชลซีเนี่ยซีซั่นนี้นะครับออกสตาร์ทนะครับถือว่าสวยนะไม่แพ้ใครในสี่เกมลีกชนะสองเสมอสองนะครับก็คือไม่แย่นะแต่ก็นะน่าจะดีกว่านี้ได้นะครับโดยยิงไปเก้าประตูเทียบเท่ากับแชมป์เก่าอาร์เซนอลนะครับอย่างไรก็ตามฟอร์มเริ่มไม่แน่นอนนะครับหลังจากแมตช์ที่โดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอนะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สองสอง นะครับแล้วก็บุกไปพ่ายบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งสาม ในศึก ยู ซี แอล นะครับแล้วก็ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหเหลือสิบคนครับแพ้แมนยูไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแบบน่าเสียดายมากๆนะครับโรเบิร์ตซันเชสโดนใบแดงตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็มาเสียสองประตูในช่วงครึ่งแรกนะครับมาไล่คืนได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับหนึ่งประตูนะครับจากประตูยิงอันสุดสวยนะครับของเทเวอร์ชโลบานะครับโหม่งเข้าไป นะครับในส่วนของเกมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่แพ้ไปเนี่ยก็เอนโซมาเลสกานะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับทาง บี บี ซี บอกว่าใบแดงตั้งแต่นาทีที่สามเนี่ยเปลี่ยนเกมของเราทั้งหมดเลยนะหลังจากนั้นเราเนี่ยพยายามตั้งรับแล้วก็พวกเขาเหลือสิบคนเกมเปลี่ยนไปอีกครั้งเราจำเป็นต้องออกสตาร์ทให้ดีกว่านี้เราน่าจะได้จุดโทษจากจังหวะของเปโดเนโตด้วยเกี่ยวกับการปรับเทคนิคนะครับมาเลสกาบอกพวกเขาเนี่ยเล่นเกมรุกด้วยผู้เล่นห้าคนดังนั้นจึงตัดสินใจตั้งรับด้วยกองหลังห้าคนแต่ถ้าเล่นสิบเอ็ดคนเท่ากันเราป้องกันด้วยสี่คนก็ได้เกมเปลี่ยนอีกครั้งหลังคาซิเมโร่ของแมนยูเนี่ยโดนไล่ออกและจากนั้นเราดีขึ้นมากอีกเรื่องนึงที่น่าเสียดายคือการที่โคพาเมอร์ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเช้านี้เขาดูทดสอบร่างกายเพื่อดูว่าจะลงเล่นได้หรือไม่เขาไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังพยายามเพื่อสโมสรและเพื่อเพื่อนร่วมทีมถือเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมแต่โชคร้ายที่เขายังไม่พร้อมเต็มที่นะครับคือประเด็นของทางโคพาเมอร์เนี่ยนะครับตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยโอ้โหแฟนเชลซีก็งงกันเลยว่าเฮ้ยเกมแบบนี้เนี่ยมันควรต้องใช้นะครับนักเตะที่มีทักษะเรื่องการสวนกลับหรือการจ่ายบอลดีๆกันดีๆอย่างโคพาเมอร์ไหมทำไมเปลี่ยนออกนะครับก็สรุปว่ามีการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ส่วนการที่กานาโชไม่ได้ลงนะครับก็บอกว่ากานาโชพร้อมจะลงแล้วแต่เวลลี่โฟฟาน่าขอเป็นตัวพอล้าหลังจากพักไปนานเราจึงต้องเปลี่ยนอัลมาโลกุสโตลงแทนตอนแรกตั้งใจจะให้กานาโชมีโอกาสลงสนามนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับอัลมาโลกุสโตลงไปในที่จะเป็นพวกตัวรุกนะครับลงไปบี้กับทางแมนยูนะครับแล้วก็กานาโชเนี่ยแบบแหมเตรียมพร้อมและวอร์มเข้าสนามนะครับแต่ไม่ได้ลงเลยอยากลงเจอทีมเก่านะครับแม้จะมีเสียงวิจารณ์ตามมานะครับมาเลสกาก็มีเหตุผลในมุมของเขานะครับแต่หลายคนก็มองว่าการตัดสินใจเหล่านี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เพราะต่อให้โฟโฟน่าขอเปลี่ยนออก เขาก็ยังสามารถส่งตัวรุกอย่างกานาโชลงสนามได้นะครับแต่กลับเลือกตัวแนวรับแทนส่งผลให้ทีมขาดอาวุธในเกมรุกและแฟนบอลจำนวนมากยังคงไม่เข้าใจการเลือกตัวผู้เล่นของทางมาเลสกาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องก็ต้องมาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามาเลสกาก็เป็นคนหนึ่งที่พาทีมได้สองแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก็มีตัวผู้เล่นเสริมเข้ามาใหม่ๆหลายคนซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บของเชลซีนะครับบาโดบาเดเชียวเลเมลลาเวียเลไวโควิลนะครับเดโอเอสุโกแล้วก็เลียมดีแลบนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้วแปดครั้งนะครับลินคอล์นชนะหนึ่งเชลซีชนะห้าเสมอกันไปสองครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับในลีกดิวิชั่นสองคือย้อนกลับไปหนึ่งร้อยสิบสี่ปีที่แล้วนะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับลินคอล์นเนี่ยเล่นในลีกวันยังไม่ไม่แพ้ใครในสิบนัดหลังสุดนะครับส่วนลินคอล์นยังไม่แพ้ใครในบ้านในเจ็ดนัดหลังสุดด้วยนะครับเชลซียังไม่ชนะใครในสามเกมหลังสุดนะครับเบเสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็แพ้แมนยูนั่นเองนะครับถ้าลินคอล์นยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลินคอล์นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อนัดเชลซีมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับก็ลินคอล์นเนี่ยเป็นเจมส์คอลลินนะครับกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์วัยสามสิบสี่ปีนะครับชื่อก็คุ้นหูอยู่เนาะว่าเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นดาวซัลโวของทีมในเวลานี้ลงเล่นสิบสองนัดยิงไปห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับเคยเจอกับเชลซีมาแล้วด้วยสองครั้งยังยิงประตูไม่ได้นั่นเองนะครับ เชลซีนะครับก็เป็นฮาเลอาโดกานาโชนะครับและนี่น่าจะได้ลงแน่นอนนะครับปีกซ้ายดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกคาดหวังจากแฟนๆว่าจะได้ลงเล่นกันมาอยู่ในที่แล้วแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับเป็นตัวสำรองให้เชลซีมาสองนัดแล้วนัดนี้น่าจะได้ลงโชว์ฝีมือแล้วก็นะครับเรียกความมั่นใจนะครับเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดตัวจริงอีกครั้งหนึ่งสำหรับสถิติในการเจอลินคอล์นก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอ่ะใครที่รอดูกานาโชนัดนี้ได้เห็นแน่นอนสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งลินคอล์นซิตี้ก่อนนะครับลินคอล์นเนี่ยไม่มีนักเตะที่มีชื่อบาดเจ็บเลยนะครับทอมเบลิสมิดฟิลด์ที่เจ็บข้อเท้ามาก่อนนั้นเนี่ยได้ลงตัวจริงในเกมกับเบอร์ตันอัลเบียนแล้วก็น่าจะพร้อมลงสนามอีกครั้งนะครับในขณะที่เจมส์คอลลินดาวยิงของทีมนะทำไปสี่ประตูในลีกนะครับจะเป็นความหวังในแดนหน้าโดยมีฟรานซิสโอโครอนโควูนะครับและลิโก้แฮกริดแฟร์ชัยทำเกมริมเส้นลินคอล์นน่าจะจัดชุดใหญ่ในการมีลุ้นไปเล่นรอบต่อไปให้ได้เพราะในนี้เล่นในบ้านอะไรเกิดขึ้นได้นะครับดูตัวอย่างนะครับแมนยูมาแล้วนะที่แพ้นะครับให้กับทางกริมสบี้ทาวน์นั่นเองนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมือหนึ่งจอร์จวิกเคนกองหลังสี่คนแบ็คขวาเทนยี่ดาวิก้า เซนเตอร์ฮาฟสองคนอดัมแจ็กสันซอนนี่แบดลี่และแบ็คซ้ายเป็นอดัมลิสกลางรับสองคนคอนอร์แม็กแรนเดลยืนคู่กับทอมเบลิสตัวรุกสามคนปีกขวาริโก้แฮกริดแฟร์ชายตรงกลางเป็นเบนเฮาส์นะครับปีกซ้ายเป็นฟรานซิสโอคอนครูวูนะครับที่ยืมมาจากเอเวอร์ตันกองหน้าตัวเป้าเป็นเจมส์คอลลินนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นชื่อผู้เล่นนะครับมีคุ้นคุ้นหูอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็เคยเล่นในลีกสูงสุดมานะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่กับลีกวันนะครับ ไปดูกันฝั่งเชลซีบ้างนะครับนัดนี้แอนโซ มาเรสกาน่าจะเปลี่ยนยกชุดนะครับให้โอกาสดาวรุ่งและทีมชุดสองลงมาเล่นกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเล่นสามนัดนะครับในรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับก็คือหลังจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดเสมอแพ้บาเยิร์นแล้วก็มาแพ้แมนยูเนี่ยมันนักเตะก็น่าจะกรอบหมดแล้วหลายคนก็มีปัญหานะครับเจ็บเล็กๆน้อยๆก็กลับไปพักกันก่อนนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้มือสามนะครับกาเบรียลโซโลนีนานะครับดาวรุ่งชาวอเมริกาวัยยี่สิบเอ็ดปีกองหลังสี่คนแม่ขวามาโลกุสโตเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเวลลี่โฟฟาน่ากับจอร์จอาชิมปงทางซ้ายใช้จาเรลฮาโต้นะครับกลางรับสองคนอเดซันโตสกับเลกี้วอชนะครับตัวรุกสามคนปีกขวาเอซาวิโอตรงกลางฟอร์โดโบดานอเต้ปีกซ้ายเป็นฮาเลโดกานาโชนะครับหน้าตัวเป้าเป็นมาร์กิลนั่นเองนะครับทัศนะนัดนี้นะครับตัวของตัวสำรองของเชลซีเนี่ยยังไงก็คือผ่านเกมระดับสูงสุดมาทั้งหมดแล้วนะครับไม่น่าจะพลาดและน่าจะสามารถนะครับมายิงนะครับกานาโชน่าจะมีหนึ่งเม็ดเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์ในไซต์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยวสองเมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แปดวัน ห้า คืน พิเศษสุดๆเลยนะครับ มีโอกาสได้ดูถึง สอง คู่นะครับ นอกจากแดงเดือดแล้วเนี่ย เรายังไปดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอฟเวอร์ตันด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับไปดูทีมของอาร์เน สล็อตชุดใหม่ และทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาชุดใหม่กันทั้ง สอง ทีมเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์กันถึง สาม สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนด้วยนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ ดูบอลจบแล้วนะครับ เราจะไปช้อปปิ้งจุใจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet นะครับ และย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างถนนออกฟอร์ดและห้างแฮร์รอดด้วยนะครับ ราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อย่าลืมเที่ยว สอง เมือง ทัวร์ สาม สนาม และไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
แปด วันในลอนดอน ดูบอลสดๆ ห้า นัด แล้วทัวร์ สาม สนาม คุณว่ามันบ้าไปแล้วหรือเปล่า และนี่มันคือเรื่องจริงครับ มันคือทริปที่บ้าที่สุดของเพจไปดูบอล เราจะพาคุณไปดูพรีเมียร์ลีกเดือดๆ สาม คู่ แชมเปี้ยนลีกอีก สอง เกม ทั้งอาร์เซนอลปะทะแอตมาดริด เชลซีเจอกับอาแจ็กซ์ แถมยังได้ทัวร์สนามเอมิเรตสเตเดียม ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม และสแตมฟอร์ดบริดจ์ คำเตือนนี้ไม่ใช่ทริป วี ไอ พี แต่เป็นทริปสายลุย ที่กินดื่มเดินทางเหมือนแฟนบอลลอนดอนเนอร์นำทัพโดยแอดมินของเพจไปดูบอลเองครับ ที่รับประกันความสนุกและความคุ้มค่าที่สุด ทริปนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม รับแค่ หก ท่านนะครับ แล้วที่สำคัญมีเวลาทำวีซ่าแค่เดือนกว่าๆนะครับ ใครมีวีซ่าอยู่แล้ว หรือพร้อมยื่นให้รีบตัดสินใจเลยครับ ถ้าหัวใจเรียกร้อง แล้วคิดว่าพร้อมลุย ทัก inbox เพจไปดูบอลมาได้เลยครับ ด่วนที่สุดจำนวนจำกัดแล้วเจอกันครับ